ลาวดีใจที่ประเทศเจริญก้าวหน้าแล้ว เพราะว่าล่าสุดประเทศลาวมีตู้ เอ ที เอ็ม แลกเงินหยวนแล้ว แต่ประเทศไทยมีหรือเปล่า อย่ามาอิจฉาประเทศลาว เพราะว่าประเทศลาวเราพัฒนาไปไกลมาก วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์กำลังแห่ให้ความสนใจอย่างมากอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะเมื่อเพจดังได้แชร์วิดีโอของน้องชุดดาว สาวเมืองคง ผ่านช่องทาง YouTube ที่คนไทยอาจเคยรู้จัก โดยในบางส่วนสำคัญของคลิปวิดีโอดังกล่าว โดยน้องดาวระบุว่า ที่ประเทศลาวก้าวหน้าแล้ว ตู้ เอ ที เอ็ม ลาวสามารถกดเงินหยวนได้แล้ว แต่เงินออกมาแลกเป็นเงินกีบให้ทันที สะดวกไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนอีกแล้ว ประเทศไทยไม่น่าจะมีเหมือนเรา เพราะว่าประเทศลาวเราพัฒนาไปไกลมาก เมื่อมีคนส่งคอนเทนต์มาให้ น้องดาวเลยอยากจะถามคนไทยเพื่อเป็นความรู้ว่า ประเทศไทยสามารถกดเงินตราต่างประเทศตามตู้ เอ ที เอ็ม ได้หรือเปล่า และที่ประเทศไทยมีการเขียนชัดเจนไหมว่ากดเงินต่างประเทศได้ เพราะน้องดาวไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศลาวจึงก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ถึงมีตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินหยวนได้ ครับหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้แชร์กันออกไปครับ ก็ได้มีชาวไทยมาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจมากถึง หนึ่งพัน ท่านครับ โดยท่านแรกครับเขาบอกไว้ว่า มันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าต่อไปเงินกีบลาวจะไม่มีความหมาย สิ่งไหนที่มันทดแทนได้มันก็หมดความสำคัญ ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้เงินหยวนของจีนมีความเข้มแข็ง เพราะบวกประชาชนลาวเข้าไปมีความต้องการใช้เงินหยวน จีนสามารถพิมพ์มาใช้ได้ แต่รัฐบาลลาวไม่สามารถพิมพ์มาใช้ได้ เศรษฐกิจลาวจะต้องพึ่งเศรษฐกิจจีนไปเรื่อยๆ เพราะเงินกีบลาวหมดความสำคัญในการใช้จ่าย ทำนายได้เลยในอนาคต รัฐบาลหมดเครื่องมือในการดำเนินเศรษฐกิจเพราะไม่สามารถดำเนินนโยบายทางการเงินได้ ต่อไปครับ ประเทศไทยรักและนับถือพระมหากษัตริย์ครับ เพราะฉะนั้นจะมีแต่เงินตราของประเทศไทยครับ ไทยมั่นคงครับ ต่อไปครับ คุณนุชดาวเตือนสติคนลาวหน่อยครับ การที่มีตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินหยวนได้ไม่ใช่ความเจริญนะครับ มันเหมือนตกเป็นเมืองขึ้นของเจ้าของเงินที่เข้ามามีอิทธิพลในลาว ในเมืองไทยมีตู้ เอ ที เอ็ม มีหลายแสนตู้ นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุดแต่ต่างชาติที่เข้ามาต้องใช้เงินบาทเท่านั้น บริษัทเอกชนก็มีบ้างครับที่รับเงินทุกสกุลแต่ก็ส่วนน้อยครับ ต่อไปครับ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครทั้งในอดีตและปัจจุบัน แล้วเราจะอิจฉาเพื่ออะไร ต่อไปครับ ไม่ผ่านตาเลยครับที่ไทย ตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินต่างชาติได้ ปกติต้องเข้าไปแลกที่ธนาคารตรงๆเลยครับ อย่างมากก็มีที่เมืองท่องเที่ยวใหญ่อย่างพัทยา มีแลกเปลี่ยนเพื่อความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว แต่ต้องเสียค่าแลกสูงกว่าแบงก์เยอะครับ จากข่าวนี้ยินดีด้วยกับชาวลาวที่เจริญรุดหน้าแซงไทยแล้วจริงๆ ชมเชยชมเชยต่อไปก็เจริญแบบปลดป้าย มีเป็นภาษาลาวออกหมดมีแต่ภาษาจีนล้วนๆ ชมเชยเชยครับ ต่อไปครับ ประเทศไทยไม่ใช้เงินตราต่างประเทศจึงกดเงินบาทอย่างเดียว และป้องกันแบงก์ปลอมได้ด้วย แต่ใช้สแกนผ่านมือถือได้ และอีกไม่นานประเทศไทยจะใช้แอปสแกนผ่านมือถือเท่านั้น พร้อมเพย์ขนาดฝรั่งยังบอกประเทศไทยคือโลกอนาคต เพราะล้ำหน้ากว่าหลายๆประเทศ ต่อไปครับ ประเทศที่มีความเข้มแข็งทางการเงินเขาจะใช้เงินของประเทศตัวเอง ประเทศไหนการเงินอ่อนแอมักจะใช้เงินหลายสกุลเงิน อย่าหลงใจไปไม่ได้บ่งบอกถึงความเจริญ แต่มันหมายถึงการจะถูกกลืนชาติ อย่าหลงชื่นชมเลย ต่อไปครับ ประเทศลาวน่าจะเป็นประเทศแรกของโลกที่เจริญถึงขั้นมีตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินหยวนได้ และคิดว่าคงไม่มีประเทศไหนจะกล้าทำตาม ต่อไปครับ ยินดีด้วยกับการเปลี่ยนแปลงการใช้เงินต่างชาติเป็นสกุลหลักครับ ต่อไปครับ ภูมิใจด้วยครับอีกไม่นานประเทศท่านก็จะเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นจีน ผมภูมิใจกับความคิดของท่านจริงๆครับ ต่อไปครับ เอาเลยครับยินดีด้วย คนไทยไม่เป็นอย่างนั้นครับ คนไทยอนุรักษ์ความเป็นไทย และภูมิใจในความเป็นไทย ใครจะเป็นยังไงไทยไม่สนใจหรอกครับ แต่อย่ามายุ่งกับศักดิ์ศรีความเป็นไทย ต่อไปครับ ยินดีด้วยครับลาวตกเป็นมณฑลใหม่ของจีนเป็นที่เรียบร้อย ประเทศไหนที่ยังคงสถานะความมั่นคงในสกุลเงินตัวเองได้ แสดงว่ามีเงินกองทุนสำรองมาก พอที่จะไม่พึ่งพาสกุลเงินชาติอื่น มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ต่อไปครับ ประเทศคุณยังไม่รู้ตัวอีกว่า เขากำลังวางระบบเอาเงินจีนไปสอดแทรกแทนที่เงินกีบ จีนเขากำลังกระตุ้นให้คนลาวมานิยมใช้เงินหยวนต่างหาก เพราะเขาเห็นว่าคนลาวส่วนมากนิยมใช้เงินไทย ต่อไปครับ ถ้าคุณคิดว่าประเทศคุณเจริญแล้ว อันนั้นเรื่องของคุณครับ แต่ประเทศที่เจริญแล้วนั้นเขาจะใช้เงินของประเทศของตัวเอง เพื่อพัฒนาประเทศถนนหนทางในเมืองให้ดีก่อนครับ และพัฒนาบุคลากรในประเทศให้มีงานทำ ไม่ได้ไปกู้ยืมเงินจากประเทศจีน เพื่อมาพยุงประเทศตัวเองครับ ถึงแม้ประเทศไทยจะมีคนว่างงานจำนวนมาก แต่ก็ยังเจริญกว่าหลายประเทศเยอะเลยครับ เพราะคนต่างประเทศหรือคนต่างด้าวก็ล้วนแต่หนีเข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งนั้นครับ ต่อไปครับ ที่ไทยไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ที่กดเงินหยวน และทุกๆสกุลเงินเลย แต่พี่น้องชาวลาวมันคือเรื่องน่ายินดีจริงๆแน่ใช่ไหม อันนี้ถามแบบไม่ได้อิจฉาพี่น้องสปปแต่อย่างใด แต่อยากให้แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรยินดีไม่มีนัยยะใดๆแน่นัก พี่น้องชาวลาวสปปลาวยังคงเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักสำหรับเราเสมอ ด้วยรักและห่วงใย ต่อไปครับ ภายภาคหน้าคุณจะมีประเทศอยู่ไหม แค่อยากรู้เฉยๆ อยากให้คุณลองคิดดูดีๆอีกครั้งทบทวนใหม่ ฉันเป็นห่วง ต่อไปครับ แกล้งโง่หรือเหน็บแนมครับ อยู่ประเทศไหน ต้องใช้เงินสกุลตัวเอง ถ้ามีเงินสกุลชาติอื่น มันบ่งบอกค่าเงินตัวเองตกต่ำสุด ไม่ได้รับการยอมรับจนใช้เงินชาติอื่น เอาง่ายๆครับ ใครๆก็รู้ว่าเงินไทยใช้ในลาวได้ทุกที่ ส่วน เอ ที เอ็ม เงินชาติอื่นแต่ละประเทศอื่นเขาไม่ทำกัน ค่าเงินจะผันผวนขึ้นลงตลอดเวลา อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับ ผมรักพี่น้องลาวครับ มันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจครับ ต่อไปครับ แล้วประเทศไทยจะต้องมีตู้กดเงินหยวน หรือเงินสกุลอื่นไปเพื่ออะไรครับ ญี่ปุ่น อังกฤษ อเมริกา หรือแม้แต่จีนเอง เขาก็ไม่มีตู้กดเงินสกุลอื่นนะครับ ครับ ขอให้เจริญเจริญ ต่อไปครับ ที่ไทยเขามีอัตราการแลกเปลี่ยนเพื่อนเพื่อเกิดความเสถียรภาพทางการเงิน ซึ่งภายในประเทศใช้สกุลเงินเดียวกัน และง่ายต่อการควบคุมตามกฎหมายพอกเงิน สร้างความเข้มแข็งทางการเงินและเศรษฐกิจ ต่อไปครับ ไปประเทศไหนเขาก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินตราของประเทศนั้นๆ นอกจากประเทศนั้นๆ จะเป็นเขตปกครองของอีกประเทศ ต่อไปครับ ไทยไม่ใช้เงินสกุลอื่นในประเทศ เพราะจะทำให้ค่าเงินไทยตกลงและอีกอย่าง มันเป็นการอนุรักษ์นิยมเงินตราในประเทศ เหมือนภาษาไทยคนมาประเทศไทย ต้องพูดภาษาไทย เราไม่ค่อยไปเรียนภาษาอื่น ต่อไปครับ ไม่ได้ครับ เพราะไทยไม่ได้ขึ้นตรงกับประเทศใดประเทศหนึ่ง และไทยมีสกุลเงินไทยที่ใช้ในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินไทยซื้อสินค้าในประเทศครับ ต่อไปครับ ตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจเขาแล้วเขาก็เอาเงินหยวนเป็นเงินหลัก ไทยไม่มีเพราะไม่เคยตกเป็นทาสทางเศรษฐกิจใคร ต่อไปครับ ประเทศไทยจะแลกเปลี่ยนผ่านสถาบันการเงิน ขั้นตอนการแรกจะต้องใช้พาสปอร์ต หรือบัตรประชาชนป้องกันการฟอกเงิน ไม่แปลกใจว่าทำไมที่ลาวทำได้ เพราะเป็นแหล่งฟอกเงินหาที่มาที่ไปไม่ได้ ต่อไปครับ ในเชิงเศรษฐกิจและการเมืองนี่คือเมืองขึ้นชัดๆนะครับ ประเทศที่ค่าเงินอ่อนจนไร้ค่าต้องพึ่งพาเงินสกุลอื่น หรือเงินสกุลเจ้าหนี้ ตื่นก่อนก่อนจะอวดเขาเอาเวลามาหาทางกู้วิกฤตชาติก่อน ต่อไปครับ ในไทยร้านค้าทั่วไปไม่รับเงินตราต่างประเทศ และในไทย ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ที เอ็ม เพราะคนไทยสแกนจ่ายกันเยอะมาก ต่อไปครับ ไทยเรามีเอกภาพด้านการเงินไม่อิงกับสกุลเงินต่างชาติในการใช้จ่ายในประเทศ เพราะเราไม่ใช้เงินต่างสกุลอยู่แล้ว นอกจากไปเที่ยวประเทศนั้นๆ ย้ำเรามีเอกภาพทางการเงิน และทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้หยิบเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อศึกษาเป็นความรู้และความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ล่วงเกินจะทำให้ใครเกิดความเสื่อมเสียครับ หากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ